คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมา บ้านป่าเหมี้ยงเนี่ยหลายครั้งนะฮะแต่มาทีไรนี่ไม่เคยถึง สิ่งสำคัญของบ้านป่าเมี่ยงตามชื่อบ้านก็คือป่าเมี่ยงก็คือการทำเมี่ยงของหมู่บ้านที่นี่นะฮะวันนี้โชคดีนะครับที่ได้มาเห็นกระบวนการในการทำเมี่ยงนะฮะซึ่งเมี่ยงที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ใช้เวลาทำนานไหมครับกว่าจะเป็น หมักเป็นปีใช่ไหมครับ หมักเป็นปีนะฮะแล้วกว่าจะได้นี่มาเมี่ยงก็คือใบชาที่เราเห็นที่เขาปลูกทั่วไปที่บ้านป่าเมี่ยงเสร็จแล้วนำมาผ่านกระบวนการหมักใช้เวลาเป็นปีนะครับตอนนี้ก็ถูกมาอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการแพ็คเป็นก้อนแบบนี้ส่งขายตามท้องตลาดนี่ราคา10 กว่าบาทนะฮะเมื่อกี้จากการสอบถาม ที่นี่แล้วเขาบอกว่าส่งขายยังต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของ ชาวบ้านของชุมชนที่บ้านป่าเมี่ยงนะฮะแล้วก็ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับประวัติของบ้านป่าเมี่ยงนี่200 กว่าปีแล้วนะครับ